แปลคอมเมนต์จากแม่จีนนะมีความคิดเห็นอย่างไรนะเมื่อเขาเห็นรูปนี้ของลิซ่าใน IG ที่โพสต์ล่าสุดนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่ามันเกินไปแล้วนะลิซ่าคอมเมนต์ถัดมาเนี่ยก็บอกว่าให้คุณภรรยาคอมเมนต์ถัดมาเนี่ยก็บอกว่าอย่าฆ่าฉันเลยรูปนี้มันแทงใจฉันมากๆโดยคอมเมนต์ถัดมานะเขาบอกว่าในมือนั่นแหวนเพชรที่ฉันให้เธอสิแม่แอบขอลิซ่าเลยนะและคอมเมนต์ถัดมาเนี่ยแม่จีนก็บอกว่าฉันอยากอยู่ในอ้อมกอดของเธอจริงๆนะและความคิดเห็นถัดมาของบิงจีนนะครับก็บอกว่าแหมคุณภรรยาให้ผมจุ๊บสักทีหน่อยได้ไหมคอมเมนต์นี้มันออกแนว 18 บวกไปนิดๆนะบิงจีนและคอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าภาพนี้ของลิสทำให้ผมเลือดกำเดาไหลเลยนะเป็นน้องสาวในชุดสุดแซ่บเลยนะความคิดเห็นถัดมานะครับของบิงจีนนะครับก็บอกว่าอุ๊บฉันอยากอยู่กับเธอฉันอยากอยู่ในอ้อมกอดของเธอและฉันจะไม่ปล่อยมันไปไหนเลย โดยมีเหล่าคอมเมนต์มากมายนะแอดก็ขอยกตัวอย่างเป็นบางคอมเมนต์แล้วกันนะคอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่าในที่สุดลูกรักก็โตมาเป็นสาวแล้วและคอมเมนต์ถัดมาเนี่ยก็บอกว่าภรรยาสวยมากนั่นเองนะแล้วคอมเมนต์ถัดมาเนี่ยเขาพูดว่าช่วยชีวิตฉันด้วยนะคอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่าฉันไม่ดูฟรีๆนะเดี๋ยวฉันจะไปโอนเงินแป๊บนะและคอมเมนต์ถัดมาก็พูดว่าให้ตายเถอะฉันไม่รู้วิธีหายใจแล้วไม่เห็นภาพนี้และคอมเมนต์ถัดมานะครับรูปนี้มีเสน่ห์มากๆเลยนะเจ้าแมวป่าและนี่คือเหล่าคอมเมนต์ของบิงจีนหรือพ่อจีนแม่จีนนั่นเองนะเมื่อเห็นภาพอัปเดต IG ล่าสุดของลิซ่ามาในลุคสวยแซ่บเวอร์แบบนี้มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง